ห้าอันดับเกมค่าย PG ที่มาแรงที่สุดในปีสองพันยี่สิบสอง
ห้าเกมค่าย PG ที่มาแรงที่สุดในปีสองพันยี่สิบสอง
อันดับที่ห้า
อันดับที่ ห้า
Queen of Bounty Queen of Bounty
Queen เกมเก่าที่ยังเก่าเกมเก่าที่ยังเก่า
หลังจากเปิดตัวมานานกว่าสองปีแต่ยังแตกดีไม่เคยสองปีแต่ยังแตกดีไม่เคยเปลี่ยนกับรูปแบบเกมสุดพร้อมตัวคูณสูงสุดถึงสี่สิบแตกทีมีเฮร้องพร้อมตัวคูณสูงสุดถึงสี่สิบ
หลังจากเปิดตัวมานานเคยเปลี่ยนกับรูปแบบเกมสุดคลาสสิกที่มีโบนัสให้เลือกถึงรูปแบบเกมสุดคลาสสิกที่มีโบนัสให้เลือกถึงสามแบบ เช็คแค่เกมนี้โหดจริงๆ แต่อันดับที่มี
อันดับที่สี่เฮร้องสองใครไม่รู้จักเกมนี้ถือว่าพลาดกับเกมที่ตีตลาดได้ทุกเพศทุกวัยกับรูปแบบเกมที่ทำคอมโบได้เพลิดเพลินที่สุดรู้ตัวอีกทีเอ้ากับเกมที่ตีตลาดได้ทุกเพศทุกวัย
MahjongWay เช็คแค่เกมนี้โหดจริงๆอันดับที่สี่ MahjongWay สองใครไม่รู้จักเกมนี้ถือว่าพลาด ซุปเปอร์ mega win ไปแล้วห้ามพลาดจริงๆเกมนี้
กับรูปแบบเกมที่ทำคอมโบได้เพลิดเพลินที่สุด
อันดับที่สาม Rider J เกมลูกรักของใครหลายๆคนที่บอกเลยว่าจ่าย
รู้ตัวอีกทีเอ้า
หนักจริงๆไม่แปลกที่ได้อันดับสามเพราะ
super mega win ไปแล้วห้ามพลาดจริงๆเกมนี้
รูปแบบเกมที่ออกแบบมาเพื่อการทำ combo ไว
อันดับที่สาม Rider J เกมลูกรักของใครหลายๆที่บอกเลยว่าจ่ายโคตรแพง
stack ถึง สามครั้งพร้อมตัวคูณกับสัญลักษณ์ที่บอกเลยว่าจ่ายบอกเลยว่าจ่ายหนักจริงๆ
โอ้ เกมนี้จะดีอะไรเบอร์นั้น
ไม่แปลกที่ได้อันดับสามเพราะอันดับที่สอง
รูปแบบเกมที่ออกแบบมาเพื่อการทำคอมโบไว stack ถึงสามครั้งพร้อมตัวคูณ
การูด้าเจม เกมน้องใหม่ที่เปิดตัวได้เกือบเกือบเดือนแต่สร้างเศรษฐีไปแล้วนับไม่ถ้วนเกมที่โคตรโหดกระโดดจ่าย
กับสัญลักษณ์ที่บอกเลยว่าจ่ายโคตรแพง
เก็บไว้จ่ายคูณสามทุกๆวายสามตัวรู้ตัวอีกทีเอาพี่จ่ายขนาดนี้ค่ายไม่เจ๊งเอาเหรอพลาดไม่ได้จริงๆเกมนี้
โอ้ เกมนี้จะดีอะไรเบอร์นั้น อันดับที่สอง การูด้าเจมเกมน้องใหม่ที่เปิดตัวได้เกือบเกือบเดือนแต่สร้างเศรษฐีไปแล้วนับไม่ถ้วนเกมที่โคตรโหดกระโดดจ่าย
และมากันที่อันดับหนึ่งเกมน้องใหม่มาแรงที่สุดตอนนี้ Destiny of Sun and Moon โอ้โหแค่จะพูดก็ขนลุกครับแทบจะนับได้เกมในค่าย PG ที่สามารถจ่ายตัวคูณได้เกินคูณร้อย
เก็บไว้จ่ายคูณสามทุกๆวายสามตัวรู้ตัวอีกทีเอาพี่จ่าย เกมนี้คือหนึ่งในนั้นและเกมนี้ก็สามารถจ่ายได้ทั้งสองฝั่งแปลว่าคอมโบสนั่นแน่นอนเกมนี้ถือเป็นเกมลูกรักของผมด้วยเลยนะโหดจริงๆการันตีให้เลย โอเคจบกันไปแล้วครับกับห้าอันดับเกมในค่าย PG ที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ